น้องชายเป็นไงไฟต์นี้ครับ
ก็รู้ตัวเมื่อวานครับ
คือเรามีรายการ
ไม่มีครับ
ยังไม่มีแต่ซ้อมมาต่อเนื่อง
ซ้อมมาต่อเนื่องครับ
ก็คือพร้อมเสนอรายการตลอด
ครับ
แล้วครับพอเขาเรียกมาแทนเป็นไงกดดันไหม
ก็ เฉยๆครับ เพราะว่าเรามาแทน
เรามาแทนก็ปล่อยๆมา
ครับ
วันนี้คู่ชกเรามาเป็นไงบ้าง
ใหญ่ครับ ต่อเขา2 ปอนด์
2 ปอนด์น้องเป็นไง
น้องมา ดุเหมือนกันนะครับ
มีจังหวะศอกเราแตกจังหวะนั้นเป็นไงตกใจไหม
ใช่ใช่ครับ ไม่ครับ แต่ว่าน้องไม่เห็น
แล้วเราคิดในใจว่าไงวางแผนต่อไปยังไง
เดินยก4แล้ว
ก็คือ วางแผนอยู่แล้ว
ออกหนักๆยก4ครับ
แล้วก็น้องเขาก็โดน
ครับ
หนึ่งนับแรกมั่นใจไหม
มั่นใจครับ
มั่นใจแล้วก็ได้อีกทีหนึ่ง
ครับ
ชัยชนะไฟต์นี้ภูมิใจจุดไหนมั่งครับ
ก็ ภูมิใจจุดไหนครับ ลูกหนักครับ ก็มีแข็งแรงเพิ่มขึ้นนิดนึงครับ
แล้วไปเสริมจุดไหนให้ดีกว่านี้น้องชาย
ก็ต้องแข็งแรงกว่านี้ครับ อาวุธต้องขยันออกกว่านี้ครับ
มีอาชีพไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่มีครับ
อยากขอบคุณใครบ้างน้องชาย
ขอบคุณโปรโมเตอร์ครับ ขอบคุณเสี่ยโบ๊ทเสี่ยเนาครับ ทีมงานเพชรยินดีครับ ขอบคุณวิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมครับ ขอบคุณลูกพี่ก๊อฟครับ ขอบคุณเทรนเนอร์น้องๆในค่ายทุกคนครับผม
ยินดีด้วยครับน้องชาย